อ่า ใช่เปล่า เฮ้ย ตัวอะไรยืนอยู่นั้นน่ะ
Sentry going up.
สอย สอยครับ สอย ติดติดติดตูมตูม หาย เอาเฮ้ยแม่งเกิดนี่หว่า กูรู้ว่าตายจริง ตกใจเลย กูรู้
เหี้ย
กูรู้ว่า เฮ้ยแม่งเกิดนานใช่ไหม นี่คือบรรยากาศในกองถ่ายครับ แม่งมีอยู่สองคน
บรรยากาศเยี่ยมมาก
บรรยากาศในกองถ่ายเว้ย
มันมันมันรู้สึกเวิงว้าง
เวิงว้าง ก็โห แสง เอาจริงนะครับ Mod ผมนี่มันแบบแสงนี่สุดยอดมากอะ แบบ เอฟ พี เอส นี่ลงหัวแบบบางทีอะ <laughs> บางทีก็ลงเยอะไป
มา
มา
โอเคคือกูจะอ่านแล้วเอาไปพูดทีหลัง
อืม
ในคลิปมึงก็ทำเบื้องหลังไป นี่เว้ยตรงนี้จะเป็นฉากที่กูบอกว่ากูเกลียดมันตรงทิ่มหลังครั้งเดียวตายแล้วก็สามารถซับเซนที่ได้
อืม เออ แต่ว่าถ่ายไปก็จะพูดไปด้วยใช่ปะล่ะ
เออ
เออ แต่ว่าเพียงแต่แค่มันจะเอาเสียงออกมางั้น
ใช่ ให้มึงลงเบื้องหลังไปดีละ
มันจะปรับ ปรับ ปรับ มันปรับไง กูเป็น engineer ที่ไร้เทียมทานที่สุดเว้ย
ทำไง
อืม กูเทพ
ใช่ เออแล้วก็สามารถปลอมตัวได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะ
เอาจริงๆนะมึงมา
ปลอม
sap ป้อมกูดีกว่า อย่าเพิ่งแทงกูนะเว้ย มึงอย่า sap ป้อมธรรมดากูเลย
เอ
กระสุนมันก็อยู่ใกล้ๆ ผมจะต้องสร้าง dispenser ไว้นะครับ
เดี๋ยวลิงก์มึงแปะไว้ด้านล่างเลยเหรอเบื้องหลัง
ได้
ช่วยโปรโมท
เออ ช่วยโปรโมทหน่อย กูไม่มี กูไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลานานแล้ว
อืม
เพราะว่ากำลัง standby เรื่องนิดหน่อยไง เรื่องคอมเนี่ยแหละ
อืม
ตอนนี้มัน render ใช้ได้ละเร็วอะ เออ ไม่เหมือนเมื่อก่อนละ
อืม รอซื้อการ์ดจอใหม่นะ เออใช่เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนเป็น Ambassador มัน
จริงๆนะ เป็น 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 คน คนที่เป็น spy แล้วกำลังเล่นๆอยู่ กูว่ามันต้องคันไม้คันมือแน่ๆ มันจะแทงหลังตลอดเวลา
เออแบบ
ซึ่งกูก็ระแวง
แหวงขนาดนั้นเลยเหรอ
โคตรน่ากลัวจริง
โอ้โห
ๆ เนี่ย คิดดูอะ
เออ คลิปต่อไปก็ Why I hate engineer
อืมมันตรงข้ามกันเว้ย ต่างคนต่างเกลียดอะเอาจริง
เออ ต่างคนต่างเกลียด
spy ก็เกลียด เอ็น จี เอ็น จี ก็เกลียด spy ให้กูเปิดโอกาสให้กูแบบไม่ได้เล่น
วายแฮทสไนเปอร์ยิงหัวกูได้ยิงหัวกูที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องแทงกูนะรอบนี้
เออ
อืมซับก็พอ เฮ้ยตรงไข่วะเออ
นี่ไง
เฮ้ย จะพังแล้วเนี่ยเออ
เอา ลูกกูใหม่
เป็น
วักลีวักลี
คนจีนนะ
วักลี
เสร็จยัง
หายไปไหนวะ วักล
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
ี
ลงไปลงไปลงไป ลงไปเหมือนเดิมอ่ะ เออนั่นแหละตรงไอ้ตรงที่กูมา
แอบแอบ
เออแล้วมันก็เดินออกมา
คือ
ปึ้ง
เดโมนั่นเป็นอะไรอยู่ตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ยมันมันซูมหลัง ปุ่ม E มันไว้เรียก medic ปุ่ม R ไว้ reload ปุ่ม T ไว้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเนาะ
อืม
ให้มันเร็วขึ้นเดี๋ยวกูตั้งปุ่มไว้ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ อ่ะ
โอ้ยเจ็บ
กดทีแล้วมัน noclip ให้ลองเนี่ย เดมูนน่ะไปทำอะไรตรงนั้น ไม่ใช่ เออ เออ จึง
เออเผาเผาเผาย่างกินย่างสปายกิน
ทำอะไรอ่ะ
อืมอร่อยมากเลย
ยากไปไม่เห็นศพอ่ะเดี๋ยวศพมันหาย
มันก็อยู่คู่กับไอ้นั่นไปแล้วไง
ใช่ใช่ใช่ แต่แสบ โดนแล้วร้องจาก เอามา
มึงต้องไปอยู่ที่สูงไม่ใช่เหรอวะ
ใช่
เออมึงไปอยู่ตรงที่ตรงนั้นก็ได้ เออมึงปลอมตัวเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่กูดิเออ เออนะเดโม
เจ็บ
เดินขึ้นมา
เยอะ
มันก็เดินออกมาจากตรงอื่นเดินมาจากตรงอื่นออกนู้นข้างๆฝั่งนั้นเออ
เนี่ย
โอ้เดี๋ยว เอ้า ผมรู้ว่าเพื่อนกู
นึกว่าเพื่อนกู <laughs>
ตึงดึงดึง
มีอะไรอีกวะ เออใช่จะทำเป็นฉากตุยหลังแล้วก็ตุยหลังแล้วก็ตุยเออตอนยูเบอร์อ่ะมา ยูเบอร์
อื
เออ
ม
อันนี้ก็ทำได้นะมันสามารถฮิวฝ่ายตรงข้ามและยูเบอร์ spy ได้
เออเออเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
ไป
กูมีอะไรน่าเล่นละ อ่า อ่า อืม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  มาละ
โอ้โห แต่งตัวโคตรเกรียนเลย
L C fully charge
บูริชา
เริ่มไปอยู่ตรงตรงนู้นไป ตรงอื่นนะ เดี๋ยวกูจะเดินไปฮิวมึงเอง อ่า พร้อมยัง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแต่พอมันเฮฟวี่ เออหมอหมอครับอยู่ผมหน่อย
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
เออ
เออ แล้วทำไมไม่ยิงล่ะ
เออ
เออ
ช่วงหนึ่ง อีกช่วงหนึ่งเว้ยเฮ้ยฮิวฮิว
เออ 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 เออ
<laughs> ทำไมต้องทำตัวเออเออด้วย
เออ
อีกช่วงหนึ่งเว้ยคือหนึ่งร้อยเต็มแล้วโดนทิม
เออ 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 เด เด
เองขี้เกียจทำเป็นเทคว่ะแม่ง ขี้เกียจมานั่งจับเทคอ่ะแบบมึงพูดอ่ะ อ่ะหนึ่งร้อยละอ่าจัดฉากจัดฉาก โอ้นายหนึ่งร้อยอย่าเพิ่งกดเอ๊ะเราไปบุกกันไปยืนนิ่งๆก่อนยืนนิ่งๆก่อน เอ้ย เอายูเบอร์กู เออ
สู้กูซะ สู้กูซะ คาคารอต มา สู้กูคาคารอต
เยอะ
เยื่อ คาคารอต
เยอะ
คาคารอต
เยอะ
คาคารอตเอ้ย
ไม่ไม่ โอ้โหศึกดวลปืนครับ
เออคาคารอตกูตายแล้วคาคารอต เฮ้ยได้ของดีว่ะโหได้ของดีออกคลิปจริงๆเลยเนี่ย
อะไร อะไร
สู้กูคาคารอตเอือ
มีอะไรอีกวะ ตบ เอ
เล่นเล่นซะหน่อยเล่นซะหน่อย
มึงดู กูเป็นสัตว์ประหลาด
เอ
ย่า
้ ย
ย่า
ไททันบุก
ไอ้ดันโบ กูอะไรไปแดก
มึงอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ แล้วยืนอยู่นั่นแหละ เอออยู่อยู่อยู่ตรงพระอาทิตย์อยู่ตรงพระอาทิตย์เอ้ยเมื่อกี้อยู่ตรงเมื่อกี้ดิ
เว้ยกูเนี่ย
เอาใหม่ดิอยู่ตรงพระอาทิตย์ข้างล่างข้างล่างยืนยืน อยู่ตรงเมื่อกี้ยืนอยู่ตรงเมื่อกี้ใหม่กูจะถ่ายรูปเออ เท่เท่ อีกรูปครับอีกรูปหนึ่งครับ
เดี๋ยวเอาล่อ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 แบบ ล่อ
อ่า ภาพสวยเลยครับเอาชิบหาย replay นี่ขึ้นมาขัดจังหวะครับ
ไม่
ใน Soldier ครับ Soldier อ่า Soldier ปลอมครับอืม โอเคเสร็จ ช่างภาพลาก่อนครับอืม เราจะอำลาด้วยการไปหาเขาครับเราไปยืนกันกันครับ
โอ้ย <laughs> ลงมาทำไม
ตื้อตื้อตื้อจบ แอะ